ซึ่งแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ
จะเห็นได้ว่าแบตเตอเลี่ยน Heiniger เนี่ยมีความคล่องตัวในการใช้งานค่อนข้างสูง สามารถเข้ามุมนู้นหลบมุมนี้ หรือว่าสามารถมุดใต้ท้องได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเหมาะมากๆกับการตัดขนที่เป็นทรง Asian หรือว่างานหนักๆ
ทุกอย่างดีหมดแต่ติดปัญหาอย่างเดียวที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่นิดนึงก็คือ
Artero ผลิตภัณฑ์ดูแลขนจากประเทศสเปน ร้านอาบน้ำตัดขน Darling Dog Good Herb สเปรย์บำรุงผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยง
ใครต้องการหาแบตเตอรี่ไร้สายสักตัวที่มีน้ำหนักเบา ทนทาน แข็งแรง สามารถใช้งานได้หลากหลาย คงหนีไม่พ้นแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ ซึ่งเหมาะมากๆกับงานในร้านตัดขนที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ต่อไปเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง เมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเขาก็จะมีแบตเตอรี่1ตัว แท่นชาร์จ แบตเตอรี่1ก้อน น้ำมัน แปรงปัดขน และก็คู่มือการใช้งานครับ เรามาเริ่มที่ตัว body ของแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger กันก่อนนะครับ ซึ่งตัว body ของแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger เนี่ยครับ มีความยาวอยู่ที่ 20.4 เซนติเมตร ความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 5 เซนติเมตร และมีความสูงอยู่ที่ 4.1 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับใบมีดเบอร์ 10 ที่แถมมาในเครื่องนะครับ ซึ่งใบมีดเบอร์ 10 ของ Heiniger เนี่ยบอกได้เลยว่าคมทนเนื้อเหล็กดีมากๆนะครับ ต่อไปเรามาดูแท่นชาร์จของแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ แบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir รุ่นนี้เนี่ยมีแท่นชาร์จพิเศษอยู่ตรงที่ว่าสามารถชาร์จแบตพร้อมกันได้ทั้ง2ก้อน โดยที่มีรูใหญ่ทางซ้าย และรูเล็กทางขวาเนี่ยรูทางขวาเนี่ยเราสามารถถอดแบต แล้วก็เสียบเข้าไปในรูเพื่อชาร์จแบบนี้ได้เลย ซึ่งรูใหญ่ทางซ้ายเนี่ยสามารถชาร์จแบตพร้อมกับเครื่องได้เลยแบบนี้เลยนะครับ โดยสามารถใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่เสียบแบตลงไปก็ทำการชาร์จได้แล้วนะครับ ซึ่งแท่นชาร์จรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่เป็นปลั๊กไทยนะครับ สามารถเสียบกับไฟบ้านไทยได้ โดยที่ไม่มีปัญหาไฟกระตุก หรือว่าปัญหาไฟลัดวงจรนะครับ แบตเตอรี่ของแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่นนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุอยู่ที่ 1,600 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ 120 นาที และสามารถชาร์จเต็มได้เพียงในเวลา 60 นาทีนะครับ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดและทนสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่เกิดความร้อนนะครับ ต่อมา 3 อย่างสุดท้ายที่แถมมาในชุดของแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir รุ่นนี้ก็คือน้ำมันคู่มือ และแปรงปัดขนนะครับ เดิมที Heiniger เป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่สำหรับตัดขนม้าขนแกะอยู่แล้ว จึงมั่นใจได้ถึงคุณภาพว่าคงทนแข็งแรงและเป็นมาตรฐานจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Darling Dog สาขาสาย 2 นะครับ กับสุนัขสายพันธุ์พุดเดิ้ลที่เป็นนายแบบในวันนี้ ใบมีดที่ใช้ในวันนี้เป็นใบมีดเบอร์ 3 ซึ่งน้องค่อนข้างมีสังกะตังและขนเยอะทีเดียว ทรงที่ตัดในวันนี้ก็จะเป็นทรงตัวสั้นแล้วก็เหลือขากระดิ่งไว้นะครับ เราเริ่มตัดตั้งแต่ช่วงด้านบนของลำตัว หลังจากนั้นเราก็มาตัดช่วงเอว ช่วงข้างใต้ลำตัวมุดลงไปได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราเหลือขากระดิ่งไว้เนี่ย หลังทั้งสองข้างเราจะสไลด์แบตเตอรี่ออกแล้วค่อยใช้กรรไกรเก็บรอยเชื่อมระหว่างลำตัวกับขาอีกครั้งหลังจากที่เราอาบน้ำแล้ว แบตเตอรี่ Heiniger มีความเร็วรอบอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาที และมีความเร็วแค่ speed เดียว แต่ก็เพียงพอในการไถขนสุนัขทั้งงานหนักทั้งสังกะตังอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็มาไถลำตัวอีกครั้งดูความเรียบร้อย เทคนิคการไถขนให้เรียบเนียนเนี่ยก็คือเวลาเราไถเนี่ยเราไม่ต้องกดแบตเตอรี่ลงไปชิดกับผิวหนัง เพราะว่าจะทำให้หนังย่น และบางครั้งอาจจะติดช่วงกระดูกได้ ถ้าหากเราไถแล้วไปโดนกระดูกเนี่ยจะทำให้ขนเป็นขั้นบันได และอาจจะทำให้น้องเป็นอันตรายได้นะครับ ดังนั้นวิธีก็คือเราควรจะดึงหนังให้ตึง และเวลาเราเจอกระดูกแล้วเนี่ยเราก็ควรหยุดไม่ควรไถต่อ ควรเริ่มต้นไถใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากในคลิปจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ Heiniger เนี่ยมีความคล่องตัวในการใช้งานค่อนข้างสูง สามารถเข้ามุมนู้นหลบมุมนี้ หรือว่าสามารถมุดใต้ท้องได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเหมาะมากๆกับการตัดขนที่เป็นทรง Asian หรือว่างานหนักๆ ทั้งงานสังกะตังเนี่ยก็คือใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว เทคนิคการไถอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราวางแบตเตอรี่เนี่ยเราควรไถตามเส้นแนวขน ไม่ควรไถขวางขน เพราะจะทำให้ความยาวไม่เท่ากัน บางครั้งเราเจอกระดูกหรืออะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะหลบอีกครั้งเพื่อความเรียบเนียนนะครับ แต่การตัดขนเนี่ยเวลาไถรอบแรกอ่ะก่อนอาบน้ำยังไงก็ไม่เนียน เราจะไถเนียนเก็บอีกครั้งนึงก็คือหลังอาบน้ำเพราะว่าเผื่อใครแบบชอบย้ำอยู่กับที่นานๆอาจจะทำให้ใบมีดร้อนเร็วได้นะครับมันก็ต้องระวังด้วย ส่วนด้านหน้าเราก็ถ่ายตั้งแต่กระเดือกของน้องหมาลงมาได้เลย ด้วยวันนี้ทรงที่ทำเป็นทรงหัวใหญ่นิดนึง อาจจะเหลือพื้นที่ช่วงหัวของเขาไว้ใหญ่หน่อย แล้วค่อยมาใช้กรรไกรเก็บทีหลัง น้องหมาขนค่อนข้างบางนะครับ เวลาถ่ายแล้วอาจจะรู้สึกว่าเห็นผิวหนังได้ง่าย หลังจากนั้นเราก็ถ่ายใต้ท้องและตามรักแร้ให้เรียบร้อยเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าแบตเตอรี่ Heiniger ใช้งานสะดวกคล่องตัวเข้าตามซอกตามมุมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการอาบน้ำน้องหมา
Baby, you give me ice and fire.
รอบ 1 รอบ 2เนี่ยเราควรจะทำความสะอาดให้อย่างดีเพื่อประหยัดแชมพูนะครับ รอบ 1 รอบ 2 เราเลยใช้แชมพู Artero สูตร Basic ที่มีอัตราส่วน 1:20 ในการช่วยกระจัดคราบมันและสิ่งสกปรกที่ติดตามตัวน้องหมาในรอบแรกรอบ2เนี่ยออกก่อน
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist.
หลังจากนั้นในรอบ 3 เราอาบด้วยแชมพู Artero สูตร Vital Artero สูตร Vital มีอัตราส่วนอยู่ที่ 1:10 เหมาะที่จะอาบในน้ำที่ 3 หรือน้ำสุดท้าย เพื่อช่วยทำให้ขนน้องเนี่ยฟูและมี volume มากยิ่งขึ้น น้องหมาในวันนี้เป็นน้องหมาสายพันธุ์พุดเดิ้ลสีขาว ผมเลยอาบน้ำในรอบที่ 4 ด้วยแชมพูสำหรับขนขาวก็คือ Artero สูตร Blanc ที่มีอัตราส่วนผสมอยู่ที่ 1:10 จะช่วยทำให้ขนน้องขาวแล้วก็สว่างมากขึ้น หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างแชมพูออกให้หมดในทุกรอบ ต่อมาหลังจากนั้นเราก็เอาน้องหมาขึ้นมาเป่าขน เทคนิคการเป่าขนให้ฟูคือเราควรที่จะเป่าลมร้อนแล้วก็ทำการยืดขนนะครับด้วยที่ว่าเราอาบน้ำด้วยแชมพู Artero สูตร Vital มาแล้วเนี่ยจะทำให้น้องมีขนที่ฟูมากยิ่งขึ้น เพราะ Artero สูตร Vital เนี่ยเป็นแชมพูเพิ่ม volume เราจะเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนทั้งก่อนแล้วก็หลังอาบนะครับ Artero เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้ามาจากประเทศสเปนและเป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทั้งสุนัขและแมว หากใครสนใจผลิตภัณฑ์ Artero สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Artero Thailand และ www.petcommerce Shop
My oh,
เราจะเห็นความต่างได้เลยคือหน้าน้องตอนนี้คือขนฟูมากยิ่งขึ้นจากตอนแรกที่ยังไม่ได้อาบน้ำ
oh.
หลังจากที่เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการใช้กรรไกรเก็บงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งขาเนี่ยผมจะตั้งใจทำเป็นขากระดิ่งซึ่งข้างบนน่ะค่อนข้างเล็กและส่วนปลายเท้าเนี่ยจะใหญ่จะดูเป็นรูปกระดิ่งเราก็ใช้กรรไกรเก็บตามความต้องการของเราค่อยๆตัดไปให้เป็นขากระดิ่งนะครับ
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
แล้วทรงตรงหัวเนี่ยวันนี้อยากได้หัวใหญ่นิดนึงเป็นหูเซาเบ้าหน่อยนึงแต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะขนน้องไม่พอเราอาจจะเหลือหูใหญ่ๆไว้แล้วเราก็ตัดหัวกลมๆไว้หลังจากนั้นเราก็ดูทั้งหูซ้ายและหูขวาให้เท่ากัน อันนี้ก็คือการตัดหัวด้านบนหลังจากที่เราตัดตรงหน้าเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดหูด้านบนเชื่อมกับหัว น่าจะทำมาทั้งวันแล้วน้องค่อนข้างเหนื่อยดูตาน้องก็คือเริ่มง่วงนอนแล้ว แต่ช่วงปากของน้องเนี่ยค่อนข้างตก มีทริคเล็กๆในการทำให้ขนช่วงปากของน้องเนี่ยตั้งขึ้นก็คือฉีดสเปรย์ Artero Podium สีแดงตัวนี้เข้ากับหวี หลังจากนั้นเราก็มาหวีอีกครั้งหนึ่งพอหวีปุ๊บเนี่ยขนที่เคยตกไว้มันก็จะตั้ง พอตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยใช้กรรไกรเนี่ยเก็บงานอีกครั้งหนึ่งจะเห็นความต่างก่อนและหลังหวีจากการใช้งานขนน้องเริ่มตั้งอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราก็เคลียร์ตรงหน้าอีกครั้ง เป็นไงมั่งครับ น้องน่ารักหรือยัง
หลังจากที่ได้ลองใช้งานแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir รุ่นนี้แล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมชอบแบตเตอรี่รุ่นนี้มากณเวลานี้นะครับ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างทน แข็งแรง ใช้งานง่ายได้หลากหลาย เข้าในมุมอื่น ๆ ที่แบบแบตเตอรี่มีสายรุ่นเก่าๆเข้าไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งมีความคล่องตัวในการทำงาน ซึ่งแบบว่าช่างสมัยใหม่ต้องการความรวดเร็ว การทำงานง่าย และอย่างทนทานแข็งแรงมากๆ ซึ่งเหมาะและคุ้มมากๆกับงานตัดขนในสมัยนี้ หากใครใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ ลองพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกกันหน่อยว่า คุณชอบไม่ชอบยังไงเผื่อเป็นการตัดสินใจให้ช่างท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่รุ่นนี้ทุกอย่างดีหมด แต่ติดปัญหาอย่างเดียวที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่นิดนึงก็คือ ด้วยที่ว่าเขามีเสียงค่อนข้างดังในการเปิดใช้งานเนี่ย ถ้าไปเจอกับสุนัขหรือแมวที่ค่อนข้าง sensitive หรือขี้กลัวอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่เราก็มีวิธีการตัดในการที่จะช่วยให้น้องหมาน้องแมวไม่กลัวนะครับ หากใครสนใจแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger รุ่น Saphir รุ่นนี้ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ไทยคูเมอร์แบ่งปันความรู้เลยนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามราคาและวิธีการใช้งานได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากแบตเตอรี่ไร้สาย Heiniger นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการนี้ด้วยครับ Artero ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นขนนำเข้ามาจากประเทศสเปน ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เป็นสูตรอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ ร้านอาบน้ำตัดขน Darling Dog ตอนนี้เขามีทั้งหมด 3 สาขาแล้วนะครับ สาขาเซ็นทรัลศาลายา สาย 2 ปิ่นเกล้า และตอนนี้เขากำลังเปิดโรงเรียนสอนตัดขนด้วย หากใครสนใจยังไงลองติดต่อเขาได้เลยนะครับ Good Herb สเปรย์บำรุงขนผลิตจากสมุนไพรแท้ 100%สามารถใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวเลยนะครับ หากใครดูคลิปนี้แล้วอยากให้รีวิวอะไร หรืออยากจะให้แนะนำอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับช่างตัดขนบอกกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.